ไม้ขาค้ำยันเนี่ยเป็นเหล็ก นะครับไอเดียเป็นเหล็ก ซึ่งจะอยู่ทนนานนะแล้วก็มา เป็นต้นพยอมนะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ปูทางด้วยหญ้าให้ดูไอเดียเฉยๆนะครับวันนี้มาเปิดดูไอเดียตามบ้านนะครับไป นะครับเอาหินวางนะครับดูลักษณะต้นไม้บุญนาคต้นบุญนาค
ใหญ่
เป็นไม้ขุดล้อมที่บ้านเราเองนะครับ ก็ มีศาลานั่งเล่นมีบ่อน้ำ นะครับมีหิน แล้วก็ มาดูตัวนี้ตัวนี้จะเป็น อันนี้เป็นตอ กันเก่า นี่ดูขนาดตอที่หน้าบ้านผมก็เป็นของที่นี่เหมือนกัน นะครับที่เป็นตอกันเก่า ลากกันเก่าเลยแล้วก็มาทางนี้ แล้วมาทางนี้